วันนี้เราอยู่กับ map ประสบการณ์ร้านไอศครีมกันนะคะ วันนี้เราจะเล่นเป็นพนักงานขายไอศครีมคนหนึ่ง ขายของกลางดึกแล้วมานั่งเจอลูกค้าเจอคนกวนตีนง่ายๆคือแม่งโจรนั่นแหละ จุดประเด็นอยู่ตรงที่ว่าอีเกมเนี่ยพนักงานกับ quest อะ มัน <laughs> พูดคนคนละอย่างกันเลยอะพูดอย่างทำอย่างอะงั้นก็ไปดูในเกมกันเลยนะคะ
เอาก่อนขายเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ คราวนี้ขายไอติม ฉันกรีดร้อง คืนแรกฉันกรีดร้อง
Welcome to your first night at ice cream.
กรีดร้องอะไร ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับสู่คืนแรกของคุณที่ไอศครีม
You should read this note before you start serving customers.
ไอซ์ what คุณควรอ่านโน้ตนี้ก่อนคุณจะเริ่มให้บริการลูกค้า มีไฟฉายด้วยกระดูดูแล ทุกคนนี่ยังงงอยู่เลย
Anyways, you can start your job now.
ยังไงก็ตาม โอ้ยังไงก็ตามอย่างไรก็ตาม <laughs> คุณสามารถเริ่มงานของคุณได้ในตอนนี้ ปกติก็ต้องเริ่มอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เริ่มก็โดนหักตังค์ฟรีอุ้ยไม่ต้องกดด้วย แค่เดินเข้าก็ได้แล้ว ปืน ต้องซื้อ เออ เอาดี <laughs> เปิดมาได้ โอ้ขายของขายของลืมลืมลูกค้ามา เพื่อน ไม่มาช่วยขายหน่อยเหรอ มันยังอยู่หรือเปล่าก่อน หยิบอะไร อ๋อออเดอร์
Vanilla please.
ไอศกรีมวานิลาลูกค้า ให้ลูกค้า พี่บางทีพี่แกก็หยิบช้ามากนะเอื้อมนานเลยขนาดนั้น ไอศกรีมกล้วยวานิลาวานิลาสีน่ากลัวมาก สีขี้เทือกสุดๆวานิลา กินค่ะ ได้แล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มันต้องให้สิ ไม่ใช่ออกคำสั่งเลือกดูก่อนจะให้ ยื่นแบบ slow motion กำลังยื่นยื่นของ
Thank you.
เพื่อนคะมึงยังอยู่ไหม นั่นไงกูบอกแล้ว สภาพเหมือนไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเล่นกับกู โอ้ยจะเข้าอะไรตลอดเวลาคะไอ้ผี เพื่อนเนี่ยจับหักคอซะเลยดีไหมเข้ามาทำไม นั่นคือชายไอศครีมนะฉันจะต้องเห็นสิ่งต่างๆ อันนี้คือคนดีใจหรือเปล่า งงไม่เข้าใจ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อลูกค้า <laughs> ตกใจหมดเลยรสไอศครีม อ๋อรสสตรอเบอรี่ เอาเอาของลูกค้านอกไม่เอาปืนใจเย็น ไม่ซื้อด้วย
Thank you.
ไม่ซื้อลูกไม่ซื้อใจเย็นใจเย็น ล้างจานห้าที่เหลือ ล้างจาน โอ้ยล้างจาน ใช้อยู่ล้างจานสภาพ ใครมากินวะถามจริงเหยไม่ได้ขายแบบจานเลยนะ เฮ้ย เสียง เสียงตีน เริ่มไม่ไว้ใจเกมแล้ว กูโดนมาหลายรอบพอละ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรลูกค้าเหรอ โอ้โอ้ยเออ คนลุกอีกแล้วเฮ้อ เอออะไรวะน่ะเสียงนั่นอะไรตาถั่วเหรอฉันเคี่ยวมันมาจากตู้แช่ ตู้แช่บ้านพี่ดิไอ้ที่ลอยมันอะไรล่ะ ฮะ อะไรวะ ฮะนี่อะไร อ๋อ อ๋อ มาจากตู้แช่เนาะลูกเนาะ ตู้แช่ตะ ตู้แช่เฮ้ยมันน่าขนลุกมากเลย What คุณเป็นคนต่อไป อุ๊ยตายแล้วเราต้องเขินไหมอ่ะมีคนจะกินเราด้วยอ่ะ ตักซะขนาดนี้น่าจะอร่อย ทุกเบื่อเรามันเล่นอีก ฉันต้องออกไปจากที่นี่มันเป็นจุดสิ้นสุดของการเปลี่ยนแปลงของฉันอยู่แล้วโอ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ยไม่ใช่น่ากลัวเลยอีกไม่นานฉันจะรอดจากเกมนี้ไม่ใช่คำพูดของฉันเอง ก็บางส่วนสุขถูกมาที่ร้านวันนี้ฉันควรตั้งค่าพวกเขา ตั้งค่าพวกเขา โอ้ยพี่คะใครสอนเอาถังขยะมาไว้ในร้าน เนี่ยนะ แล้วมึงไม่หยิบกล้อง <laughs> ถามจริงมึงไม่หยิบกล้องมึงจะมีกล้องไหม เออ นี่คือคำถามแรกที่อยู่ในหัวมึงไปติดกล้องในห้องก่อนเลย ครับ
Thank you.
Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่มุมร้านรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ เกมเมื่อกี้ก็รับโทรศัพท์ <laughs> รับโทรศัพท์แบบโอ้โหโคตรแบบไม่เกรงใจโต๊ะเลยมึงลงไปบนโต๊ะทำไม เอออะไรอีก เฮ้ย เสียงตีนลูกค้ามาเหรอฉันมาหาคุณแล้ว ลูกค้าเฮ้ยเมื่อกี้ลูกค้าใช่ไหม หาพ่อมึง หาพ่อมึง อะไร อะไรเสียงตีนอ่ะเธอ นั่นต้องเป็นเด็กโง่บางคนกำลังเล่นตลกเรากับเราแน่ๆเด็ก เวท ฉันควรเช็คกล้องเผื่อไว้นะกล้องมึงติดเอาไว้มึงดูตรงไหนแล้ว กล้อง ตรวจสอบคอมบนคอมพิวเตอร์ คอมคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ว่ามันอยู่ข้างหลังเนี่ยคอนฟาดหัวให้เลยครับจังหวะนี้ กล้องอ่ะกดดูไหนเล่าภาพซ่าๆโง่ๆแบบนี้เนี่ย กล้องอุ้ย โอ้ยอีนี่สงสัยเป็นคู่แข่งร้านค่ะ หน้าตาแบบนี้ไงเขาเลยไปซื้อไอติม อะไรคะผ่านไอติมเหรอ อ๋อทำไมเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ให้มายืนตรงไหนล่ะ มึงย้ายมาเข้าไปในร้านเหรอถามจริง อ๋อเขาอุ่นใจลูกค้ามา ลูกค้า สวัสดีค่ะ ซื้อก็ได้นะถ้ายิงนั่นได้
Thank you.
ซื้อเลยอะ เกมมันไม่ปีปืนให้ด้วยไง มองอะไร กินนี่
Thank you.
เออนั่นแหละ สามคนเป๊ะนั่นไงบอกเลี้ยวมันเล่นกูเลี้ยวบอกไว้เลี้ยวมันเล่นกูแล้วค่ะบอกแล้ว สัญชาตญาณฉันมันไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนความเก่งกาจเรื่องการจับผีแบบนี้ไม่ไม่ไม่ได้จับโดนหลอก โอ้ยข้างล่างไม่ต้องเสือกดิข้างบนน่ะเออ
I left a gift across the road for
โอ้ยเสียงมันฉันทิ้งของขวัญไว้คุณฝั่งตรงข้ามถนนทำไมต้องให้ฉันไปข้างนอกอีกแล้วล่ะ กูไม่เก็ตอะไร อะไรพูด ให้อะไร ของขวัญ โอ้ my god ของขวัญมึงเห็นแค่นี้มึงก็รู้แล้วเนาะมึงต้องไปแล้วมั้งมองไม่เห็นค่ะต้องไปดูใกล้ๆความสื่อ อู้ตายแล้วเขานอนทำอะไรอะ อะไร ไม่น่าถาม โง่เหรอ เขาตายไงดู โอ้ยฉันควรออกจากที่นี่มันควรออกนานแล้วฉันเพียงฉันเพียงแค่ต้องการกินอาหารให้เสร็จหลังจากนั้นฉันสามารถออกไปได้ อะไรคือกินเหรอ โอ้เห็นมึงไปเป็นพนักงานน่ะอะไรคือกินนี่ไง กูไม่เก็ตกับความที่มึงพูดเมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรมึงบอกว่าฉันควรจะออกจากที่นี่เด็กมึงบอกให้มึงไป quest บอกให้มึงไปล้างจานมึงก็ไปจริงๆนั่นแหละล้างจาน แต่ไม่รู้เข้าไหมแต่โคตรหนวกหู <laughs> ได้แล้วมั้งไม่ต้องอะไรเยอะแยะ ห่วงห่วงห่วงมาตรงครูสว่างอยู่แถวนี้
Thank you.
รีบรีบบอกกูผี <laughs> โอ้ยพัดลมตกแน่ภาพเสียงดังโคม ตรวจสอบสินค้าที่อยู่ในคลัง แช่ของ โอ้เดี๋ยวไม่ว่าไอติมเราจะหมด ฉันควรไปแจ้ง มึงควรออกจากที่นี่มึงเก็ตไหมเข้าใจไหมลูก มึงควรออกจากที่นี่ ผีมันอย่าหลอก เวลาข้างนอกเป็นงานเป็นการมากเลยนะ เออ อืม เออกูกดอะไรไม่ได้ด้วยระหว่างที่มึงโทรกันเนี่ย
Yes, how can I help you?
เอาฉันจะช่วยคุณได้ยังไงเร็วๆเอาไอติมมามันจะได้ออกไปสักที เอามาไอติม โอ้มันต้องการหลายอย่างมากโอ้ร้านก็ขายดีเกิน <laughs> ว้ยมาห้าขวด
Perfect,
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
I'll have a truck sent your way.
โอ้ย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 อะไรจะโอ้ยเสร็จ สมบูรณ์แบบฉันจะส่งรถบรรทุกไปให้คุณ เอาไอติมกูไม่ได้ส่งเอารถบรรทุก เออกระโดดทีนึงสภาพ นี่ก็เหมือนกันโทรทั้งวันทั้งคืน ตังโทรศัพท์ไม่หมดไงวะ หรือว่าโทรตู้สาธารณะมันก็ต้องใช้ตังอยู่ดีไหมวะ โอ้ยผีกากๆไม่เข้ามาฆ่าสักที ว้ย
I'm parked down the street. Come grab the supplies.
ฉันจอดอยู่ตามถนนมาหยิบอุปกรณ์กัน ไอติมร้านไอติมโทรมาโอเคร้านไอติมโทรมามึงก็ออกสักทีถือว่า จะได้ไปเอาไอติมบ้างานนักก็ขายจนตายไปเลยมึงอะ ไหนไอติม ไอติมจอดไกลมากนี่ถามจริงนี่ไอติมหรือว่าความลับอะไรหรือเปล่าเนี่ยการขายของเนี่ยฮะ เป็นไรอะ แล้วมึงโอ้ยไอติมมาขายพ่อมึงมาขายเฮียแล้วมันวิ่งไวมากแม่จ๋าช่วยหนูด้วยค่ะอีควายนี่มันขายของจนโดนไล่ฆ่าแล้วค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วยกูบอกมันฆ่ามันจะฆ่ากูจริงด้วย ช่วยด้วย ยี่สิบห้าวิพ่อมึงสิอะไรยี่สิบสองวิต้องแอบเหรอ ร้านที่แอบที่ดีที่สุด กูแอบข้างหอน แม่ มันมาแล้วไอ้เฮียมันมาแล้ว ชิบหาย เอ้ยมันมีที่แอบแล้วอะ เอ้ย ไม่ สาม สอง หนึ่ง เฮีย ไหนว่าจุดจบมึงเหรอมึงไม่มีการจะสแกนกูเลยเหรอถามจริงรีวิวเนาะ ใช่เกมนี้มันดีมากๆเลยนะคะตามไปเล่นกันเลยนะคะ jump scare มันกวนประสาทมากกับอีพนักงานที่ขายของที่แบบพูดพูดอย่างทำอย่างอะมึงมาเล่นกันเลย ฝากตบกระโหลกมาทีด้วย